การประกวดอ่านทำนองเสนาะ เด็กชายณภกร โหมดฟัน โรงเรียนปากเกร็ด ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น บทเสภาสามัคคีเสวก ตอนวิศวกรรมมา อันชาติใดไร้สันติสุขสงบ ต้องมัวรบรานรอนหาผ่อนไม่ ณชาตินั้น นรชน ไม่สนใจ ในกิจศิลปวิไล ละวาดงาม แต่ชาติใดรุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริคนอันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปาสง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับประดับประดา อันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์ เหมือนนารินไร้โฉมมโลมสง่า ใครใครเห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ย ให้อับอาย ศิลปกรรมนำใจ ให้สร้างโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจ ให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสราน แม้ผู้ใดไม่นิยมชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุราน่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับ ดับรำคาญ โอสถใดจะสมานซึ่งดวงใจ เพราะการช่างนี้สำคัญอันวิเศษ ทุกประเทศนานาทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปกรรม นั้นทั่วไป ศรีวิไลวิลาศดีเป็นสีเมือง บุพการี ใครแทนพ่อแม่ได้ ไปมีเลยท่าน คือคู่จันทร์สุรีสี สว่างลา สิ้นท่านทั่วปัตตภี มืดมน มองมิ่งขวัญสนหน้า นิ่งน้ำตาไหล พ่อแม่เสมอพระเจ้า บนสวรรค์ ลูกนิ่งน้อมมิ่งขวัญ กราบไหว้ น้ำตาต่างรสสุขัน อบรำหอมรือ หอมขาน้ำใจใส ท่านให้ หมดเสมอ ถึงตายเกิดใหม่ซ้ำ ชะไหนสนอง คุณพ่อแม่ทั้งสอง สั่งฟ้า น้ำนมที่ลูกร้องดูดดื่ม หวานใหม่ในชาติหน้า กีลา ลือสลาย รอยเท้าพ่อแม่ได้ เหยียบลงได้แล เพียงแค่ฝุ่นธุลีผง ขาไร กราบรอยท่านมิ่งมงคลคู่ใจนา กายสิทธิ์ใส่กล่าวไว้ เพื่อให้ ควันคลัง ขอบคุณครับ